คิดจริงๆใช่ไหมว่าเราอยากจะมีแฟนมีประกันก็ดีแต่มีแฟนก็อีกก็ได้อะไรเงี้ย
คือมีประกันเนี่ยมันมีได้เลยนะตอนนี้แต่ว่าคือพอมีแฟนเนี่ย
อืม อ่า
มันไม่รู้ว่ามันจะมาวันไหนหมายถึงว่าคนที่ใช่อะค่ะ
อ่า อ่าแล้วตอนนี้เริ่มมาแล้ว
ฮะ <laughs> ยังค่ะตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบมีที่เป็นแบบเป็นหลักเป็นหลักเป็นตัวเป็นตนอย่างนั้นนะคะก็ยังอยู่ในขั้นที่แบบเราใช้ชีวิตมากกว่า
<laughs> อืมก็ อ่าโอเค
เป็นสาวโสดหนุ่มๆเข้ามาเยอะไหมสาวโสดสวยด้วย
ปลาเออ่
ใช
<laughs> ไม่ค่อยมีเวลาให้ใครเข้ามาขนาดนั้นค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามาบอกด้วยว่าคนนี้อยากคุยนะอะไรเงี้ยทุกคนคือปล่อยหนูแบบชิลมากๆเลยมันก็ทุกคนอยากให้เราแบบใช้ชีวิตไปเรื่อยๆก่อนอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็คงแข่งด้วยค่ะเดี๋ยวคืนนี้ก็บินไปเชียงใหม่อะไรเงี้ย
คือเพื่อนอยากให้โสด
อืม
หนูว่าอย่างนั้นนะคะ เพื่อนก็คงอยากให้แบบพักแป๊บหนึ่งคือจะคุยได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าจะมีจริงๆเป็นตัวเป็นตน
อืม
มะปรางต้องมีสติแล้วก็แบบว่าให้มะปรางได้ใช้ตกตะกอนกับตัวเองไปเรื่อยๆก่อนดี
แต่เรา
เพื่อนบอ
กว่า
ปิดใจไหม
กว่าโสดแล้วเราเปิดไหมคะส่วนตัวเราอ่ะ
เออ เราปิด
เราไม่เคยปิดเลยนะ
เออ
อืม
เราไม่เคยปิดเลยแต่ว่าถามว่าเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีแบบกำแพงนิดนึงเหมือนกันว่าแบบ
อืม อ่า
ยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ที่ว่ากำแพงนี่หมายถึงอะไรคะคือตอนนี้เรายังปิด
เราต้องดูเยอะ
ต้องดู
เยอะกว่า
ว่า
เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เดิม
ดูเยอะกว่าเดิมแล้วก็บวกกับว่าไลฟ์สไตล์เรามันไม่ค่อยเหมือนคนอื่นอะมันไม่ค่อยเป็นเวลาแล้วมันก็เราก็มีความชอบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็ไม่รู้ว่าใครจะแบบเข้าใจเรา
ความ
หรือเปล่า
อืม
ความชอบแปลกๆนี่คืออะไรคือเราขยายแบบชอบอย่างเช่น
อย่างเช่น activity ของหนูคือชอบไปแข่งรถอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
เนี่ยเดี๋ยวคืนนี้หนูจะไปละ5 วันอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ก็จะกลับมาเราก็อยากให้เขาไปอยู่ด้วยแหละถ้าเขาไปได้เขา happy ก็โอเค
อ่า
แต่ถ้าเขาแบบไม่ happy แล้วแบบมันเกิดการทะเลาะกันเราก็อย่าเพิ่งมีดีกว่า
อ่า
อ่า
ยังมีแบบเพื่อนดีกว่า
อืม
ก็แสดงว่าต้องการคนที่สามารถไปเฝ้าเราที่ขอบสนามได้
ซัพพอร์ตได้อย่างนี้เหรอ
ก็จริงๆถ้ามีแฟนเราก็ทุกคนก็รู้อยู่ว่าเราก็จะแบบว่าคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
แต่ถ้ายังไม่มีก็เอาเป็นความฝันไปก่อนถ้ามีก็
เออ
อืม
อยากให้อยู่ด้วยกันตลอดค่ะ
อืม
เออ
อย่างที่บอก
ตลอด
อ่ะ
อย่างที่บอกเพื่อนๆบอกว่าต้องมีสตินี่คืออะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเพื่อนบอกว่าเอ้ยเราต้องมีสติก่อนนะ
มันเหมือนกับว่าปีนี้มันเพิ่งผ่านแบบหลาย
อืม
ๆ เหตุการณ์มาค่ะ
อ่า
อืม
ก็อยากให้แบบฟังได้ลองโสดลองทำความรู้จักหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองได้ดูว่าจริง ๆ แล้วตัวเองชอบอะไร แล้วก็ไม่ชอบอะไร แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งมันจะแบบชัดเจนขึ้นมา ทุกคนก็จะได้ทราบค่ะ
ตอนนี้ recap ความโสดหน่อยค่ะว่าเราได้เรียนรู้กับอะไรไปแล้วบ้าง
<laughs> recap ความโสด
เออ
ได้เรียนรู้ว่าโสดก็ดีค่ะ ได้ทำอะไรที่ตัวเองอยากทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามีช่วงเหงาไหมก็มีเนี่ยใกล้เทศกาลละมันก็จะ
อืม
อ่า
เริ่มแบบ
อ่า
เออเพราะ
เหงาละ
อืม
ปกติเราไม่เคยเหงาอะเนาะ
เออ
เออช่วงนี้ก็อาจจะแบบเทศกาลก็จะนิดนึง
อืม ถ้าเหงาแบบนี้สามารถมีใครมาทดแทนได้ไหมที่ไม่ใช่แฟนอะไรอย่างเงี้ย
ทิพยประกันภัยเลยค่ะ
อืมขายเก่งเออ
แม่ <laughs> ก็ น่าจะเป็นเพื่อนค่ะตอนนี้ก็จะมีเพื่อนมีครอบครัวมีแบบสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยที่สามารถแบบให้ความรักกับเราโดยที่แบบไม่ได้คาดหวังอะไร
อ่า
อย่างก่อนหน้านี้ก็มีหนุ่มนักแข่งเนาะตอน
อืม
ค่ะ
นี้ก็ยังเป็นเพื่อนอยู่ไหมจ๊ะ
เออ
ก็ยังเป็นเพื่อนอยู่ค่ะก็ยังเป็นเพื่อนที่แบบสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังเป็นอย่างที่ทุกคนทราบดีค่ะ
เออ
อันนั้นพอเป็นสเปคได้ไหมเพราะว่าอันนั้นไปแข่งด้วย
เออไป
ใช่
ไปเฝ้าได้
แข่งด้วยได้
อยู่ด้วย
ด้วย
เลย
กันได้ตลอด support ตลอด
คือมันจะเป็น part ที่แบบว่า คนละ part กันเขาอาจจะโอเค support ในเรื่องของการที่เราไปแข่งแต่ว่าการใช้ชีวิตประจำวันหลักของเราเนี่ย <laughs> เราทำงานในวงการบันเทิงก็ต้องดูว่าถ้ากลับมาทำงานกันจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงก็ยังไม่อยากให้ไปตีกรอบว่ามันจะต้องมาลงเอยกันหรืออะไรก็ขอให้แบบทำความรู้จักกันไปแบบนี้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
คือเรียกว่าโสดจีบได้
โสดจีบได้แต่ก็ไม่ค่อยมีใครมาจีบอะไรค่ะ
ที่บอกว่าไม่มีใครมาจีบคือเราไม่ได้เช็ค DM หรือว่าเราแบบ
อ๋อใช่ไม่ได้เช็คด้วยค่ะ
อืมแปลว่าถ้าสมมติเปิดตอนนี้อาจจะมีเยอะ
เออก็ต้องลองดู <laughs> ไม่น่ามีหรอกค่ะไม่น่ามี
อ่า แต่ว่าคนในวงการเรารู้สึกเข็ดไหมคะหรือว่าต้องนอกวงการเท่านั้น
มาก็คนในวงการก็ เอาเป็นไม่เป็น first priority ละกันอยากให้ความรักมันเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องตั้งใจแล้วก็ให้มันเป็นความรู้สึกดีที่เกิดขึ้นแบบ
อืม
เออไม่ต้องมาแบบว่าตั้งแง่ว่าจะจีบกันอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นความรู้สึกดีที่เกิดขึ้นดีกว่าตามธรรมชาติค่ะในวงการก็ได้ไม่ในวงการก็ได้ค่ะแล้วแต่ว่าเรารู้สึกคลิกกับใคร